หรือว่าจะไปเลยก็
นะ
อืม
ไปเลยตอนนี้ไงทัน
ไม่รู้ว่าไปไหนก็ไม่รู้เราเป็นคนกรุงเทพเราก็อยากเห็นอยากดูอยากเห็นอยากเห็นจูจีกันน่ารักอย่างเงี้ยอยากเห็น
อืม
แล้วชื่นชมก็
ได้ตัดนะพี่
ยังไม่ต้องตัดจะส่งให้แกไปตัดเอง
ยินดี
ผมตัดแล้ว
เนาะยินดีกับเขาด้วย
ถ้ายังมาส่งมาได้
อ๋อมันยังไม่อนุมัติเนี่ย มันก็
แม่เขาบอกว่าให้เอาไปทำหน้าปก
จ้าถ่ายแล้วจ้า
กินอีกไหม
แล้วบอกเดี๋ยวคนก็รู้จักกันอีกเยอะเนี่ยช่อง
กินอีกไหม
YouTube ทั้งนั้น
อืม
กินอีกไหม
น่ะ เนี่ยที่มาเนี่ย
<chuckles>
เห็นไหม
<laughs> มัน
อืม
สมมติ
เขาก็รู้จัก แม่จันลาอีกเยอะแยะช่องเขามีคนติดตามเยอะอยู่คนนี้
นี่นะครับเนาะ ผู้หญิงบางคนอาจจะตาขึ้นฝ้าเลยนะครับเนาะ <chuckles>
เราก็รู้จักกันอีก
เออ
ก็ชวนกันมาเนาะมาโอ้มาหาดันด้นมาหาจนเจอ มายังว่าไม่รู้จะเจอหรือเปล่าอ่ะเขาจะอยู่บ้านเนาะ
เกือบไม่เจอ
เกือบ
เกือบไม่
เขาจะอยู่
ไม่เจอ
เจอ
บ้านยังบอก
เกือบลงทงก่อนไป
เพราะเรา
เกือบลง
หาปู
ติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อได้แต่
ดง
อืม
หนุ่มเขาเนี่ย หนุ่มไทยยื้อเนี่ย
ไทยย้อ
ไทยย้อเราก็เรียกไทย
อืมไทยยื้อนี่
ไทยยื้อไทยย้อ
เหมือนจะ เหมือนจะไปไม่ไปแลเนาะเออ
เดี๋ยวจดช่องจดชื่อช่องหน่อยป้าลืม ไม่ลืม
เอ่อ
จดจะได้ตามได้ถูก
คอยก็
จ้ะ
อิจฉาดอกอ๋อครับผม
ชื่อช่องอะไรหนุ่มอ่ะ
วิถีชีวิตบ้านดงสาร Channel ครับ
อ๋อนี่นะ
เดี๋ยวจะจำไม่ได้อะสิจดใส่กระดาษมาให้หน่อย
บ้านดงสาร Channel นะครับวิถีชีวิต
ครับ
มันต้อง
อา
จำได้นะจะได้ตามชีวิตเขา
อา
เวลาเข้าไปหาไปทำอะไร ได้ตาม
ครับ
นี่นะเพิ่นไปกินข้าวหัวตะอิ่มครับพี่น้อง
วิถีชีวิตนะช่องหนุ่มเขา
กินข้าวกินน้ำหัวตะอิ่มมากิน
ครับ
อืม
ช่องแม่จันลาเนาะ
บักม่วง เก็บแขวเนาะ
โอ้นะครับเนาะโอ้โฮกินมะม่วงเนาะ
เออ มัน
ครับ
โอ
แขวมันปวด้เนาะ
เดี๋ยว
ถึงจะปวดฟันแต่ก็กินได้เนาะอา
แล้วเป็นไงปวดฟันดีขึ้นไหม
ไม่จะดีเหรอ
ถ้าเวลาเราเคี้ยวแล้ว
เมื่อวานเห็นแปะ
มันจะปวดเราก็ย้ายข้างสิ
มันก็ เป็นทั้งสอง
โอ้นะ
ตกค่ำมา ต้องนอนตั้งแต่
อย่างงั้นก็ซ้ายทีขวาทีก็กลืนเถอะเนาะ
ทุ่มกว่า ถ้าไม่งั้นมันจะ
แต่ดีจัง
เออ
ปวดขึ้น
มันเคี้ยว
อ๋อปวดขึ้นเนาะ
ครับ ถ้าค่ำมาแล้ว
มันอากาศเย็น
เออ อากาศเย็นจะปวดขึ้นอีกเนาะเอางี้กินน้ำแข็งได้ไหม
ทรมานนะปวดฟันอ่ะ
ไม่
ไม่ได้เลยเนาะน้ำแข็งเลยเนาะขึ้นเลยขึ้นถึงสมองเลยเนาะ
ถ้ามันสี
เรื่องปวดฟันนี่
ข้าวมันก็
อืมโอ้โฮเนาะ
ทรมานจริงๆปวดฟัน
ถึงว่าช่วงนี้จะผอมลงเนาะ
บ้านอันนั้นตรงไหนคุณยาย
เพราะเออกินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้
บ้านถ้ำเต่านะอยู่ไสอยู่ไกลอยู่บ่
เพราะว่าอะไรอะมันปวดฟัน
ไปทำเตาบ่
จ้า
อันถ้าไปทั้งนั่นทั้งอันนั้นกับปากสำขาไปหอดสำขาแล้วมันจะมีสี่แยกสี่แยกแล้วก็แยกไปทำเตา
อ๋อ
จะมี
อืม
บ่ได้ไกลมันบ่
ป้ายบอกนะครับ
ป้ายบอก
อืม
ที่ออกไปทางบ้านครับ
อืมนี่ไป
ไกลอยู่บ่
นี่เนาะ
ว่าไกลกันกิโล 2กิโลนี่แหละ
แน่ถอดหน้ากากแล้วหน้าหล่อนะเนี่ย
อ๋อ
มีแฟนก็สวย
<laughs> สิกลับแล้วบ่
ไปซื้อผ้าข้ามนะแม่
ไปไหนก็ไปด้วยไปไหนอะจะไปไหน
นี่เลย
จ้า
แล้วก็ไปพร้อมกัน
จะไปไหนก็ไปด้วย
ฮะ
ไปไหนอ่ะไปด้วย
หือ อะไรไปไหนไปด้วย
เออ
แถวไหน
ฮะ
มาแล้วอ่ะ
บ้านสวัสดิ์ครับ
ไป
บ้านเขาวัด
เออไปไหนอ่ะไปด้วย
ไปก็ไปไป
อืม ไป
ไป
ไปไหน
ไหน
ด้วยไปดูมั่งไปเ
ไปด้วย
ให้เพื่อนพาไปเที่ยวไปชมภาคกลาง
ห็นมั่ง ไปเที่ยวนึกว่ามาเที่ยว
ใคร
เราก็จะได้คลิป
ด้วยนะ
เดี๋ยว
เยอะ
บ้านใครวะ
ลบบัญชีมันคือว่าก่อน
ที่ไปลบ
ถ่าย
มาเลย
คลิปก่อนนะพี่ก็
ไม่ได้ไม่มีปัญหา
เอาบ้านนี้ไม่มีใคร
เลยส่งไม่ได้
ถ่ายนั่นไงวิดีโอให้พี่มนา
ทอเหรอ
มันถ่ายไม่ได้ของ
ทำดู
ไม่ครับ
เราถ่ายแล้วก็มันก็เต็มมันบอกว่าเต็ม
อยู่นี่ผมมีคนทอผ้าคามอ่ะ
อยู่นี่ครับ
ถ่ายรูปตัวเองดีกว่า
ไม่มีครับ
บ่มีครับมีแต่คนเงาของเตาครับ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรถ่ายรูปตัวเอง
แล้วไป
นี่นะครับ FC
มาเที่ยวนึกว่าไปไหนก็ไปเที่ยวด้วย
ถ้าเป็นถ้ำเต่าเนี่ยเขาจะขายแบบเป็นล้านนะครับ
อ๋อเป็นร้านใช่ไหม
อ๋อเขาเปิดใหม่เลยได้ครับ
แต่ว่า ถ้าแหล่งผลิตเนี่ยจะเป็นสวัสดิ์ดงเสียว
ครับ
อ๋อ
เขาเปิดใหม่อยู่นะครับ
ที่ไหน
อา
ทางวัดครับทางวัด
มาเลย
บ้านไหน
บ้านของเตานะครับ
ไม่อันอยู่แต่ว่าเขารับซื้อไปจากสวัสดิ์ดงเสียว
อื
ๆอ๋อ
มใช่ไหม
โอ้ครับ
หมายความว่าเขารับซื้อไปแล้วเขาไปขายต่อเขาจะ
แม่นแม่น
อา
ขาย
อ๋ออ๋อค่ะ
อ๋อ
กำไรขึ้นนะ
ค่ะค่ะ แต่ต้องไปดูบ้านดงเสียวใช่ไหม
อา
สวัสดิ์ดงเสียวเนี่ยแหละครับ มีเยอะมีหลาย
ใช่ไหม
แสดงว่าอันบ้านทำเต่านี่มาซื้อจากบ้านดงเสียว
อืม
มันเหมือนเขา คนจะรู้จักเขา
โอ้จ่าจ่าเนี้ย
แต่เขารับแบบ
บ้านทำเต่านี่มันดัง
มันดังเขาผลิตเองด้วยครับแล้วเขาขายเองด้วยแต่ว่าเขาก็จะมาซื้อจากเราไป
อืม เหรอ อืม
จ้าจ้าจ้า
จากรอบๆไปครับ
ไปไหนอะนี่มารถกระบะ นั่งรถกระบะไปได้คุกไปได้อยู่ นั่งท้ายรถเสือปูอยู่
โอ้ โอ้มันจะลำบากหรือเปล่าปะ
เออ
วิกฤต
ก็จะไปดูเก็บเห็ดก่อนป่ะครับหรือว่าจัง
เออไปไป
อะฮะ
ไป ไปไหนโปรแกรมจะไปหาไหน
ค่ำแล้วแม่นะ 3 โมงแล้วนะ
เออ
3 โมงแล้วนะ
เราไปกับเขาไม่ได้หรอกมัน 3 โมงแล้วนะ
ฮะ
อากว่า
3 โมงจะครึ่งแล้วนะ
จะกลับไปถึงนู่นใช่ไหม
เออแล้วก็จะกลับไปนะ
จะถ่ายคลิปลงแล้ว
แต่ว่าถ้าไป
จะมืดเลยนะ
ครับแล้วจะถ่ายแล้วผมจะถ่ายคลิปลงให้
สวัสดิ์เดี๋ยวผมเอา เบอร์โทรยายผมให้
อ๋อ
เออ
ไปถ้าไปนะไปซื้อเสื้อคามมาแล้วนะ
อา
แต่ว่าผมจะ
ค่ะ
ดีกว่า
ไปดูแกเก็บเห็ดก่อน
ค่ำแล้วนะ
เมื่อไหร่จะเจอกัน
อ๋อ
ตอนนี้ไปแล้วก็นู่นปีหน้าถึงจะมาเมืองไทย
มันจะมืดไงเออมันจะมืด
มันจะมืด
ไม่ใช่อะไรเพราะว่ากว่าจะถึง
เดี๋ยวจำหน้าไว้ให้นะตัวเอง
กว่าจะถึงกกอก
จำได้
<laughs> จำหน้าไว้นะคนเดียว
เนาะ นี่นะครับ FC
เออ
โอ้โห
เออ
ย่านแต่
เออ
อา
อันไปเฮ็ดหน้าใหม่นั้นสิจำบ่ได้
เออเห็นหน้าไหม
อ๋อนี่เนาะเออ
ตัดกรามนี้ตัด
เออ
เขา
กรามนี้หน้าก็เล็ก
ใช่ไหม
เหมือนผู้หญิงนะ
ก็สวย
โอ้โฮ
แต่หัวเราะน่ารัก
เนี่ย
ถ้าตอนนั้นมีรายการไอ้นี่
แล้วกินกันไปทำหรือยัง
ได้แค่นี้แหละ
อยู่เนาะ
ผ้าคลุมไหล่เหรอ
แต่ไม่เคยทำจมูกอย่างเดียวนะ
ไปดูเป็น
อย่าง
อ๋อ
ผ้าถุงเป็นอะไรเงี้ย
อื่นไม่ได้ทำทำแต่จมูกอย่าง
อ๋อครับ
อยากได้เสื้อแบบว่าอะไร
เดียว เนี่ยเสริมจมูกจมูกไม่มีดั้ง
ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยต้องทำเต่าคือเขาจะไป
ทำจมูก
ถ้าตัดกรามนั้นหน้าจะเล็ก
แปรรูปแต่ว่าถ้าเอาไปตัดเองอาจจะ
อ
นิดนึง
เอาที่นี่ที่สวัสดิ์
า
เดี๋ยวยัง
ไม่
สวยนะ
ไม่
จะเอาแบบ
อ๋อ
เป็น
เยอรมันเขาทำ
เป็นเสื้อสูท
ชุดแล้วอ่ะ
ดีเนาะ
เป็นชุดครับ
อืม
เออไม่กล้าแก่
ฮัลโหลพี่หลอง
จะเอาเป็นเซ็ตตัดเป็นชุดดีกว่า
อายุมากแล้วไม่ไหวแล้ว
ยืนยันเหรอ
เห็นไหม
มีแฟนอยู่มีแฟนที่นู่น
มีผ้าถุงมีผ้า
อ๋อ
อยู่กับแฟนที่
ชุดมี
อืม
ผ้าเหรอ
ทำมาหากินที่นู่น
เป็น อ๋อ
นานๆลง
ถ้าศัลยกรรมนี้ต้องเกาหลีเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยให้ข้าเจ้าไปเบิกนะ
เกาหลีเหรอ
มีลายเหรอ
เกาหลีดังมากศัลยกรรมนะ
อ๋อตอนนี้
เจ้าอยู่ที่ไหนไหมน่ะ
อยากได้กางเกง
เกาหลี
เกาหลีต้องแต่มันโอ้โฮ
พวกอะไรเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ง่ายเนาะ
เออเดี๋ยวให้ข้าเจ้าไปเบิ่งแล้วถ้ามันบ่มีเจ้าค่อยไปบอกให้เพิ่นไปเมียนคนอื่นเด้อ
ถ้าเกาหลีนี่มันจะสุดยอด
ยายตั๊กเขาไปทำไม่สวยเนาะเยอรมันเนาะ
อืมโอ้
ไปทำอยู่เยอรมัน
อื
เอาเบอร์ไปไหมครับ
ม
เบอร์เอาสิ
เบอร์นี้
เจ้า
หาเบอร์ไปค่ะ
จะไปเบิ่ง
จะไปเก็บเห็ดก็ไม่ตามเขาไปเก็บเห็ด
คือ มันไปบ้านสวัสดเนี่ยไปดงเสียวออกเส้นสวัสดมาเส้นนี้ใช่ไหมครับตอนมา
จ้ามาเส้นนี้ล่ะ
ครับนี่แหละสวัสดก่อนที่จะออกไปบ้านบง
อืม
นั่นนะ คือบ้านสวัสดก็ไปหาเห็นแม่หลองทุ่งทอง
อ่า
แม่หลองทุ่งทอง
ทำไมไม่ไปเก็บเห็ดก่อนล่ะ ไปเก็บเห็ดก่อนสิ
4 โมงจะ4 โมงแล้วนะเราไปเก็บ
กว่าจะไปถึงบ้านนี่ก็น่าจะซัดเข้าไป2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ
ไม่เป็นไรป้าซอ
ยังไม่ถึง4 โมงเลยเพิ่งจะบ่าย
ไปถ่าย เก็บเห็ด
3นะ
จะบ่าย 3แล้ว
เพิ่งจะบ่าย 3
เห็ดก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เพราะว่าคนเขาอยู่ใกล้นี่ไม่ใช่ประเด็นนะ
ไกลไหมอยู่แถวนี้
เก็บเอานะ
ไปตามคลอง
มันอยู่มันอยู่เนี่ยแหละใต้ต้นยูคา
ปัง
ไปไกลไหม
ต้นยูคาอยู่ไหนก็ไปหา
ก็ไม่ไกล
ไปเก็บเห็ดจ้ะ
เออไปสักคลิปหนึ่ง
ไป
ไปไปด้วยกัน
เสียเที่ยวมันถ่ายแล้วไม่ได้
อยู่ตรงไหน
ตัวเองถ่ายไม่ได้ตัวเองไม่อยากไป
มาซอรออยู่บ้านมาซอไม่
มาตั้งไกลแล้ว
มันรอไม่ได้เราถ้ารอก็ทิ้งตรงนี้เลย
ถ่ายแล้วไม่
ไปด้วยกันเลย
อ่ะนี่
ไปรถเพื่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ตามไป
ใช้คนมานะกินเถอะมาซอไม่ต้องเอาไปนะขวดที่ปลาซอกินอยู่ไหน
อันนี้น้ำผมเนี่ย
มานี่ป้าซอกินเห็ดมานี่
เส้นนี้ครับ
เอาเนี่ยน้ำเนี่ยไปไปหิวน้ำไม่รู้นะ
ป้าโทรศัพท์ป้าซอเวลาเป็นยายเป็นแกนจะเป็นอย่างนี้
ไปทางวัด
อาการเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ยายใช่ไหม
วัดวัดวัด
ยายไปเส้นวัดไหมยายไปเส้นวัด
ยังไงดูโทรศัพท์จะได้
นี่นะครับ
ยายไปเส้นวัดไหมบอกคุณที่
ตอนนี้ก็จะไปเก็บเห็ดกันอีกเนาะ
เลยวัดไปออก
เลย
แล้วก็จะไปท่าอยู่หน้าวัด
ไอ้ขวามือเลี้ยวขวามือจะไปทุ่งวัดไหนนะทุ่งน้ำปางน้
อ๋ อ
เลี้ยวขวา
ำเลี้ยวขวาไปครับ
ฮอดวัดเหรอ
เลยวัดเข้าไป
พอไปท่าอยู่หน้าวัด
เออถ้าอยู่หน้าวัดมันสิลงไป
เป็นห่วง
น้ำประปาก็ได้ ถ้าอยู่น้ำประปา
ให้ลองเดี๋ยวก็แวะ
ไอ้เครื่องดึงน้ำประปา
ต้องไป
อ๋อ
กินที่บ้านนะมืด
ไป
อ่ะนะครับเนาะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนาะก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ